อร่อยชวนชิมวันนี้พาไปไหนดีจ๊ะ
ร้านนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะฮะเพราะเขาเป็นอาหารชุดอาหารเป็นเซต
อ๋อ
และสามารถทานได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ครับง่ายๆนะครับกับอาหารจีน
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยทุกๆเทศกาลเนี่ยเขาจะมีการจัดเหมือนกับจัดเซตพิเศษสำหรับเทศกาลต่างๆใช่ไหม
ฮะ ใช่ โทรมาหาเจี๊ยบเลยบอกว่าเฮ้ยเทศกาลแล้วนะวันแม่แล้วนะร้านอัวนะร้านอัวนะ
ร้านอ้วนนี่ร้านอะไร
ไปร้านไหนอะร่ำรวยโภชนาไงเจี๊ยบ นี่เขาบอกงี้เราก็ต้องไปให้เขานะฮะ
ไปดูกันดีกว่านะคะว่าสำหรับเทศกาลวันแม่เขามีอะไรพิเศษพิเศษมาให้ค่ะ
ครับผมนะฮะกับร่ำรวยโภชนาเชิญเลยครับ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ โอเคไป
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคั
สวัสดีคร
ะ
รับเชิญเลยครับ
บเอาละฮะ
โอ้โหทุกเทศกาลนะคะเราต้องมาหาเฮียเพราะว่าของของเฮียเนี่ยอร่อยจริงเด็ด
ครับ
ครับ
จริง
ทุกเทศกาลเฮียจะต้องจัดโปรโมชั่นไว้
ครับ
ใช่ค่ะ
ฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับอาหารเหลาแต่ราคาติดดินนะครับกับเฮียฮงคนนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับผม ครับผม
เดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่า
ครับผมเชิญเลย
นะครับ
ไป
ครับ
ครับผมนะฮะมีหูฉลามด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
อ่ะจัดเป็นชุดถามเขาก่อนแม่เทศกาลแบบนี้วันแม่เ
อ๋อเทศกาล
ครับ
ฮียครับมีอะไรไว้ต้อนรับครับ
ก็ชุดนี้ชุด2,000 บาท
2,000
ฮะ
ถูกมาก
โหเฮียมันคุ้มมากเลยอ่ะ
ครับ แล้วก็มีซาลาเปาวันแม่ด้วยนะครับนี่ครับจะมีรูปหัวใจแล้วก็แม่กับพ่ออยู่ในนั้น
นะฮะ อ๋อออกแบบตรงนั้นนะฮะอ่ะวันนี้ก่อนที่คุณผู้ชมจะชิมนะเราชิมกันก่อน
ครับ
เราชิมมันก่อนมา
ดีกว่า
เนี่ยเริ่มออเดิร์ฟ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวออเดิร์ฟอันนี้เป็นกระเพาะปลาผัดแห้งกับอันนี้เป็น
เนี่ย กระเพาะปลาผัดแห้ง แมงกะพรุนน้ำมันงา
อันนี้กระเพาะปลาดีกว่า
ทั้งสอง กระเพาะปลาก็ได้
นี่ฮะผัดแห้งนะฮะคุณผู้ชมแล้ววัตถุดิบที่ใช้ก็ล้วนแต่เป็นของพรีเมียมนะฮะของดีๆ
ทุกครั้งที่มา
ครับ
ทั้งนั้นเลยนะครับ
อาหารสไตล์กวางตุ้งนี่หาทานยากเลย
อันนี้คือกวางตุ้งใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับผม
อันนี้คือแมงกะพรุนเอามายำเลย
ยำ
ยำใส่น้ำมันงากับพริกเซี่ยงไฮ้ยำรวมกัน
กับน้ำมัน น้ำมันงาใส่น้ำมันงานะฮะ ให้มีเผ็ดนิดๆนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็หอมน้ำมันงา
ใช่ ใช่ครับ
อันเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะเพราะว่าเขาผัดได้รสมากมีกลิ่นหอมเครื่องเขาเยอะมากแล้วมีกลิ่นกระทะติดมา
มันต้องผัดจะหอม ครับ ครับ
ดีดี
คุณต้องผัดแบบแห้งๆนะ
ดีงามมาก
ใช่ใช่ ครับ
เขามีอะไรที่พลิกแพลงทำให้เห็นเลยว่าของ
อร่อย
ครับ
เราเนี่ยใส่ของดีจริงๆนะฮะ
ใช่อันเนี้ยเครื่องเยอะ
อ่าครับ
เครื่องเยอะมากๆ
เยอะมาก
เนี่ย
มา
อันเนี้ย
นี่นะฮะที่จะเห็นต่อไปนี้คือกระเพาะปลา
หูฉลาม
หูฉลาม
เนี่ย
หูฉลามนะคุณผู้ชมครับ
เห็นอย่างนี้นะเราจะแยกมาให้อย่างเงี้ย
ให้เห็นเลยว่าเราเอามาให้จริงๆไม่ได้แบบว่าใส่เป็นเศษ
ว่า อ่าใช่
ต้องบอกว่านี่คือหูฉลามนะฮะจัด
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเป็น
หูฉลาม
ใส่ถ้วยอย่างนี้เลย
หูอย่างเงี้ยครับ
มันมีเนื้อปูอยู่ในน้ำด้วยนะคะนี
ใช่ครับมีเนื้อปูเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับ
่
อันนี้เป็นน้ำแดงนะฮะสูตรของเฮียฮงนะครับรับรอง
ใช่น้ำแดง
คือที่นี่อร่อยมากจริง
มั่นใจอร่อยจริงๆนี่ฮะใส่พริกไทยไปนิดนึงเนาะ
นี่
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
คนสวยต้องเอาเนื้อปูเยอะๆ
ไทยนะฮะ คนที่ชอบพริกโฉก็ใส่พริกโฉเพิ่มไปนะฮะคุณผู้ชมครับ
นี่
นี่ผมกำลังเคี้ยวหูฉลามเลยนะคุณผู้ชม มันจะออกกรุบกรุบกรุบจะเป็นของแท้นะมันจะไม่ยุ่ยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ มันจะออกนิ่มๆหน่อย
รสเขาไม่จัดมากอันนี้เราซดน้ำได้ทั้งถ้วยเลยอะ
ครับ
คงคุณภาพความอร่อยได้เสมอต้นเสมอปลายมากๆเรามากินกี่ครั้งก็อร่อยแบบนี้ทุกครั้ง
โปรโมชั่นนี้ยาวถึงไหนครับเฮีย
โอ้ยไม่มีกำหนดครับขายยาวเลยหลังวันแม่ก็มีครับ
ยาวเลยนะ 2,000เนี่ยนะ หลังวันแม่ก็มีนะจนถึงปีใหม่อ่ะ
ศาสตร์จีนก็มีศาสตร์จีนก็ห่อได้ไปไหว้ถูกมาก
เรียบร้อยกับหูฉลาม
ยังไม่มีเป็ดปักกิ่งนี่ไง
ยัง มีเป็ดอีก
แน่นอนนะครับ
มากๆ
นี่โลโก้ของเฮียนะครับต้องแห้งกรอบรีดมันออกแบบ
ครับ
แห้งกรอบมากๆ
นี้เลย จัดเฉพาะหนังอย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนเนื้อก็ไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
ทอดกระเทียมผัดพริกไทยดำทำเมี่ยง
นะ
คือเลือกได้ใช่ไหมคะ
ได้หมด ครับเลือกได้เลยครับ
แป้งของเราเองใช่ไหมเฮีย
ทำเองครับ
นะฮะมันหนึบอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตรงจานอะไม่มีความมันอยู่เลยคือรู้ได้เลยว่าเป็ดเขาไม่มันไม่เลี่ยนแน่นอนอร่อยจริงๆอะอันนี้ที่เนี่ยต้องยอมรับจริง
ครับ
ต้องยอมรับต้องยอมรับอ่ะ
อ่า อันนี้ตัวใหม่โอ้โหสุดยอด
ต้องยอมรับ
อันนี้ตัวใหม่อัน
นะฮะ
เจ้าสมุทรกระทะร้อน
นี้
ครับผม
ข้างในมันเป็นไส้อะไรอะเฮีย
เป็นไส้กุ้งกับปลาหมึกแต่อร่อยมากรสชาติดีมากรสชาติกลมกล่อมไม่หวานไม่เค็มไม่อะไร
กุ้งกับปลาหมึก
อร่อย
อร่อย
ไม่หวานไม่เค็มเกินไปนะ
มาก
ครับ
ฮะมันจะออกกลมกล่อม
หอม
กลมกล่อมมากแล้วหอม
หอม
เผ็ดนิดๆกลมกล่อมมากเหมือนกินลูกชิ้นกุ้งที่ไม่ใช่ลูกชิ้นกุ้งอย่างเดียวมันมีรสชาติอื่นอยู่ด้วย
ใช่มีพริกป่นนิดหน่อย ครับ โอ้ยอร่อยกว่าลูกชิ้นกุ้งอีก
กรอบนอกนุ่มในมีรสชาติอยู่แล้วก็มาราดด้วยน้ำซอสอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วเนื้อกุ้งเยอะมากอะ
มันเนื้อล้วนๆอยู่แล้วเนื้อกุ้งทะเลล้วนๆเลยมาละต่อ
ล้วนๆ
มาเลยนะฮะไปเลยฮะต่อเลยนะฮะ
ไปอันนี้เป่าฮื้อ
อันนี้
เนี่ยเป่าฮื้อเจียนยอดคะน้า
มาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ
เป๋าฮื้ออย่างนี้เลยนะเป็นแผ่นๆเลยนะฮะ
ครับ อันนี้ใช้คะน้าฮ่องกง
เป็นยอดคณะฮ่องกงนะฮะ
ใช่ครับผมไม่ขมนะใช่ครับ
คนที่ชอบทานเป๋าฮื้อนะแบบนี้ก็จะไม่ผิดหวังอร่อยแน่นอน
ครับ
เป่าฮื้ออ่ะเขามีความเหนียวแต่ในผักอ่ะมันมีความกรอบมันเข้ากันมากทานได้ทั้ง
นี่กรุบ
ครับ
หวานธรรมชาตินะฮะเยี่ยมยอดครับคุณผู้ชมครับคนที่ชอบเป๋าฮื้อ
อ่า
ในชุดนี้เขามีด้วยนะฮะ
อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลาเหรอคะแต่ว่ามียำมะม่วงให้ด้วย
ครับ จะเป็น ใช่บางคนลูกค้าไม่ชอบทอดน้ำปลาใช่ไหมก็นึ่งซีอิ๊วบางคนก็ชอบนึ่งมะนาว
ครับ
ใน 2,000 บาทนี่เลือกได้เยอะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ให้เลือกเอาใช่
อย่างนี้ก็คือเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าทอดน้ำปลา
ครับตามใจลูกค้า
ทอดน้ำปลา
กับน้ำจิ้ม
ตามใจลูกค้า
นี่นะฮะน้ำยำที่เป็นมะม่วงเปรี้ยว
ครับ ครับ
ทอดน้ำปลาก็อร่อยแล้วนะ น้ำปลาเขาใช้น้ำปลาอร่อยมากอะ
อย่างนี้
ครับ
อันนี้แบบไทยๆครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญนะฮะปลาเขาสด
ครับ
คือจะบอกว่าตัวยำมะม่วงเนี่ย
สดใหม่
จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ
ไม่ต้องราดน้ำยำก็ยังอร่อยนะ
ทานได้เลยเนี่ยทานได้เลย
อร่อย
น้ำปลาก็อร่อยมาก
อันนี้บะหมี่ฮ่องกง
เริ่มอิ่มแล้วนะเฮีย
บะหมี่ฮ่องกง
บะหมี่ฮ่องกงลูกค้าจะเป็นข้าวผัดก็ได้บะหมี่ก็ได้ให้เลือก
เยอะมาก
การผัดหมี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะผัดยังไงให้หอมกระทะขึ้นมา
แล้วก็ที่นี่นะคะเขา
ใช่
นะครับนี่
จะไม่ได้ผัดแบบมันเยิ้มออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับมันต้องพอดีครับ
มันก็จะไม่เลี่ยนอยู่แล้วอันนี้เป็นเนื้ออะไรคะไก่
โอ้โหดูดิ
เนื้อไก่ครับไก่เห็ดหอม
เนื้อไก่มีเห็ดนะคะแล้วก็มีผัก
ใช่ บางคนชอบทานกุ้งก็เป็นบะหมี่ฮกเกี้ยนก็ยังมีกุ้งมา
คือเส้นแบบพอด
คีรับ
เส้นไม่ผัดจนเละจนเกินไปที่สำคัญไม่มันยังไม่หมดนะมีซาลาเปา
กระเป๋าไส้ไหล
ซาลาเปาไว้ทีหลังเนี่ยเอาของหวานก่อนนะ
เอาของหวานก่อน
ของหวานเนี่ยอันเนี้ยก็คือแปะก๊วยเย็น
อือฮึ
ลูกค้าจะเป็นแปะก๊วยนมสดก็ได้เป็นโอนีแปะก๊วยก็ได้
ไม่ได้ โอนี่แปะกล้วยก็ได้ใช่ไหมโอนี่
โอ้ย
ได้ผมโอ้
อร่อยที่นี่
ได้ทุกอย่าง
ชั่วโมงนี้ตามใจลูกค้าหมด
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เลยครับ
ใครอยากกินอาหารจีนแบบราคาย่อมเยานะครับอย่าคิดว่าแพงนะคุณสามารถมาที่นี่ได้
ครับ ถูกมากไม่ต้องห่วงครับผม
นะฮะ ถูกจริงๆถูกจริงๆ
ครับ
ชอบมากเลยอ่ะ
ไม่หวานไม่หวาน
ไม่หวาน
อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวย
เหรอคะ
ใช่ใส่น้ำเก๊กฮวย
ปกติอ่ะมันจะหวานมาก
ไม่หวาน
แต่อันเนี้ยพอเราเห็นน้ำแบบเนี้ยเรารู้สึกมันจะหวานจริงแต่อันนี้ไม่หวานนะคะ
ไม่หวานใช้น้ำแก้ควย
ไม่หวานมาก
ใช้น้ำเก๊กฮวยครับนี่นี่นี่
ยังไม่หมดอ่ะคุณผู้ชม
นี่มีของแถม ของแถม
อันนี้ของแถมต้องบอกอธิบาย
ของแถม
เทศกาลวันแม่ที่จะถึงนี้
เทศกาลวันแม่แต่แถมทุกเทศกาลวันเกิดก็แถม
แถม
แถมหมดเลย รักพ่อรักแม่มีหมด
เขียนว่าเป็นรูปหัวใจนะคะ และมีคำว่าแม่กับคำว่าพ่ออยู่ตรง
ครับ
นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ
กลางนะคะ จะเห็นซึ่งเป็นซาลาเปาไส้ไหล
นะฮะอุ้ยไส้ไหล
ซึ่งจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ไหลจนเยิ้มเพราะว่าบางทีอะ เลอะไปหมด
เนาะเราย่อลูกเล็กลงมาถ้าลูกใหญ่ใหญ่กว่านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งออกมาหมด
หอมมันหวานช่วงเทศกาลแบบนี้นะฮะวันเกิดมาที่นี่เขาแถมนะครับ
ต้องพูดเลยว่าดีไหม
เมื่อลูกค้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร
เอ้า
มีด้วยเหรอ
<laughs>
คุ้มค่าที่สุด
ครับ
ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธที่จะมาร้านร่ำรวยโภชนาเลยจริงๆ
ครับผมนะฮะเปิดทุกวันนะครับแต่วันนี้นะครับเมนูสาธิตหนึ่งเมนูครับ
ครับ ครับ
นะฮะอยากจะดู
อันนี้ดิพี่ดูอันนี้ดิ
นี่เจ้าสมุท
นะเจ้าสมุทรไหม
เออเพราะว่าพี่เรายังไม่เคยเราเป็นครั้งแรกที่เราได้
รเจ้าสมุทรกระทะร้อน
ครั้งแรกเนาะ
มาทาน
นี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเจ้าสมุทรกระทะร้อนนะฮะทำยังไงเชิญในครัวเลยครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเจ้าสมุทรกระทะร้อนนะครับและคนที่จะทำสาธิตนะครับนั่นก็คือพ่อครัวคนนี้นะครับสวัสดีครับพี่พรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะเป็นตัวนี้มันมีอะไรบ้างครับในนี้
ก็มีของทะเลครับ
ปลาหมึกกุ้งเอามาสับ
มาสับ
แล้วก็หมักทอดมาเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นสูตรเด็ดของร่ำรวยโภชนานั่นเองนะฮะขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ทำน้ำราดครับ
โอเคนะฮะพร้อมไหมครับพี่พร
พร้อมครับพร้อม
เอาฮะลุยได้เลยนะฮะ แต่ที่บอกต้องกระทะร้อนนะฮะอาหารก็ต้องร้อนด้วย นะครับอันนี้คือ
กระเทียมครับ
ผัดให้หอม
รากผักชีครับ
เอาละครับ รากผักชี
ต้นหอมซอย
เราต้องผัดเอากลิ่นเขาออกมานะความหอมออกมาแล้วครับมาเริ่มปรุงรสนะครับโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ครับซีอิ๊วขาวสูตร1ตราเด็กสมบูรณ์นะครับแล้วก็ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ครับ
ครับผม ตาลเยอะหน่อยมันจะออกรสชาติหวานนิดนึงแล้วพริกป่น
นะฮะ ครับผมพริกป่น
แล้วเสร็จครับ
เรียบร้อยนะครับเอาละฮะมาราดเลย มาราดในกระทะร้อนนะฮะ มาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือ เจ้าสมุทรกระทะร้อนนะฮะเสิร์ฟแบบนี้เลยฮะร้อนๆแบบนี้เลยนะครับซึมเข้าไปในเนื้อนะครับจากมีรสชาติก็มีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับนี่คือทีเด็ดจุดเด่นของร่ำรวยโภชนาครับคุณผู้ชมครับไปต่อที่โต๊ะอาหารเลยฮะขอบคุณมากครับพี่พรครับ
ครับผม ครับ
不放手，直到梦到手。这旅程灵魂没遗留，外面贪心贪心。
เอาละครับเทศกาลวันแม่นะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นเทศกาลแห่งวันครอบครัวนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับอยากจะทานอาหารเป็นแบบครอบครัวห้องแอร์สบายๆกินอาหารจีนที่อร่อยและราคาย่อมเยาก็เชิญที่ร่ำรวยโภชนา
ร่ำรวยโภชนาค่ะ
ครับสองสาขานะครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
ที่อีกที่หนึ่งอยู่ที่
นราธิวาสซอย 26 ครับแล้วก็อุดมสุข
นราธิวาส และก็สาขานี้นะคะอุดมสุข
56/1/2 เข้ามาได้เลยครับ
ครับใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นกันละกัน
ครับ
นะครับเอาละครับสิ่งดีๆเรามีมอบให้เช่นกันนะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้1ชุดครับ
ครับ
วันแม่มาได้ไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็มาได้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆจริงๆ
ครับ มาตรงไหนสะดวกสุดเฮียอธิบายคร่าวๆก่อนฮะ
ก็มาสุขุมวิท103เลี้ยวเข้ามากิโลเศษๆครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะโทรมาจองโต๊ะหรืออยากจะโทรมาสอบถามโปรโมชั่นมีถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้ตรงนี้โทรมาสอบถามทางได้แน่นอนค่ะ
ครับผม
ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเฮียมากๆนะฮะที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับขอ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ให้ขายดิบขาย
ค่
สวัสดี
ดีครับเฮียค
ะ
ครับขอบคุณครับ
รับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เวลาแห่งความอร่อยหมดไปอย่างรวดเร็วพี่เจี๊ยบ
นะเอาละครับวันแม่แห่งชาติอีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับวันเป็นวันของครอบครัวนะฮะถ้ายังมองหาร้านอาหารแล้วก็ฝากด้วยนะครับร่ำรวย
ครับ ครับ
ร่ำรวยโภชนาค่ะ
โภชนาทั้งสองสาขาไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ